ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ นี้เรามา เล่นกับ ผู้เล่นทางบ้านกันนะครับ ขึ้นโคนขึ้นไปนะครับสีดำเดินม้านะครับ ขึ้นโคนไปรับนะครับ ขึ้นเม็ดไปครับ ตำแหน่งนี้นะครับขึ้นมาไปอีกทีครับ เปิดเบี้ยมาตำแหน่งนี้น่าจะเป็นม้าโยงขวานะครับหรือไม่ก็เป็นโคนในผลนะครับ กินตัดไปก่อนนะครับ เดินเบี้ยขึ้นไปครับ หุบเรือนะครับ เดินเบี้ยขึ้นไปครับ ทิ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับเรายันขึ้นไปเลยครับ นะครับได้เบี้ยสูงนะครับ เปิดขุนขึ้นมานะครับ ยันเบี้ยขึ้นไปครับ ขึ้นโคนขึ้นไปครับ ขึ้นขุนไปครับ เดินเรือมานะครับ เดินเบี้ยมาแล้วครับ เดินเบี้ยขึ้นไปครับ โคนมาแล้วครับตำแหน่งนี้นะครับ ก็กินไปก่อนครับ เบี้ยกินขึ้นมาแล้วนะครับ เสริมโคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่าอินเทอร์เน็ตหลุดนะครับ เชื่อมต่อเข้าไปใหม่นะครับ สีดำเดินเรือมาจับโคนนะครับเอาเดินม้าไปผูกโคนก่อนนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ น่าจะต้องค้ำไว้ก่อนนะครับ ค้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วจะเดินเรือถ้ายอหญิงนะครับยอหญิงแปดนะเออยอหญิงหนึ่งนะครับขึ้นไปยอหญิงสองนะครับ เพื่อเวลาเราเปิดโคนขึ้นไปเล่นแล้วเนี่ย เราจะไม่โดนตำแหน่งตากดนะครับ เรามาดูตอนต่อไปนะครับว่าสีดำจะทำเช่นไรครับโยนขึ้นมาแล้วครับ ตำแหน่งนี้นะครับ โยนขึ้นมาเรายังไม่สนได้ไหมครับ เอานิ่งๆไว้ก่อนนะครับ อ่า เดินเรือขึ้นไปกันก่อนนะครับ มาครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ต้องวัดกันนะครับ กินเข้าไปครับ เอาโคนขึ้นไปต่อนะครับ สีดำได้เบี้ยคู่ที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำลายด้วยเม็ดนะครับ ต่อต่อไปนะครับสีดำเดินนะครับ ผู้เล่นทางบ้านเลือกที่จะทิ่มเบี้ยมาในตำแหน่งนี้นะครับ ผมก็สามารถปักโคนขึ้นไปได้ใช่ไหมครับ นะครับ ปักโคนขึ้นไปเลยนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ไม่กินนะครับสองไม่กินนะครับ ก็จะกินสองเมื่อกี้ก็จังหวะก็สวยนะครับ อืมเราลืมคิดไปนะครับกินสองนะครับ เอามากินขึ้นไปจับนะครับอ่าตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของเรานะครับตำแหน่งของเม็ดนะครับ ไปต่อครับ โยนโคนขึ้นมานะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับก็ต้องกินกันนะครับกินเข้าไปครับ เดินม้าขึ้นไปนะครับ ไปผูกเบี้ยนะครับ ระเบิดเบี้ยขึ้นมาอีกแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็ต้องกินกันครับ เขาไล่กินโคนเรานะครับ โคนเรานะครับ น่าจะต้องไปต่อนะครับ ไล่เรือครับ เอาโคนไปไล่เรือหนึ่งทีนะครับ เอาไปครับ โคนไปไล่เรือหนึ่งทีนะครับ
คนที่ไปช่วยงานล้างป่าช้า กับมูลนิธิการกุศลต่างๆจะเห็นผู้คนที่มีจิตศรัทธาเปี่ยมด้วยกุศลมีทั้ง
เรือจะมาจับม้าจับโคนไหมครับ
มาช่วยกันเก็บกระดูกคนตายที่ไร้ญาติซึ่งฝังกลบอยู่ใต้พื้นดินมาทำความสะอาด เสร็จแล้วก็นำไปเก็บไว้ในโกดังเพื่อรอพิธีฌาปนกิจต่อไป ชาวบ้านเหล่านั้นไม่ได้รังเกียจกับซากศพคนตายที่นอนอยู่ในหลุม
สีดำนะครับ ผู้เล่นทางบ้านของเรานะครับ ท่านนี้นะครับ น่าจะเป็นมวยนะครับ สายไฟเตอร์นะครับ อ่า จังหวะนี้นะครับ จำเป็นนะครับ จำเป็นต้อง ต้องต่อเรือทิ้งครับหนึ่งลำนะครับ ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับ อ่ะ กินมาแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้เราสมควรจะใช้อะไรกินดีครับ
มาทำบุญเก็บกระดูกคนตายไร้ญาติเหล่านี้เพื่ออะไรกัน
ขุนกินนะครับ
ประเสริฐได้ยินจากปากของผู้ใจบุญเหล่านี้ว่าการทำบุญนั้นไม่ควรจะลืม
เอามาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ไปครับ ขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
กรรมหนักหนาสาหัสมากอยู่แล้ว ขนาดพวกเขาตายไปแล้วยังไม่มีโลงศพที่จะใส่เห็นแล้วน่าสมเพชเวทนาจริงๆแล้วพวกเขาก็ยังไม่มีญาติพี่น้องมาเหลียวแลเลยจนกระทั่งต้องกลาย
รูปนี้เป็นต่อโคนหนึ่งตัวแล้วครับ อืม
สุสานของมูลนิธิ และในสุสานจะ
จังหวะนี้ก็น่าคิดนะครับ
ฝังกลบอยู่ใต้ดินวางทับกัน
เอาเรือมาอีกแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ
จะมีศพคน
จะมาทำอะไรเอ่ยนะครับ
จากสถานที่ต่างๆมาฝัง จนบางครั้งแทบไม่มีพื้นที่ที่จะฝังศพคนตายเหล่านี้ ต้องเอาโลงศพวางซ้อนทับกันไว้บนหลุมแล้วก็
น่าจะต้องเอา เรือนะครับมาผูกโคนก่อนครับ
คนตายลงสุสานก็
ผูกโคนก่อนหนึ่งที
ศพคนตายที่ฝัง
แต่ถ้าเราไม่ผูกครับเราไปเลย
นำไปทำความสะอาด
ผูกโคนก่อนครับ
แดดให้แห้งแล้วเอากระดูกที่ตากแห้งของคนตายใส่ภาชนะไว้ ลำเลียงไปเก็บไว้ในโกดังเพื่อรอฤกษ์ทำพิธีฌาปนกิจตาม ที่ดีต่อไป และบางศพของคนตายเนี่ยยังเน่าเปื่อยไม่ดีมีเนื้อมีเศษหนังติดอยู่
เอาม้ามาต่อแล้วครับตำแหน่งนี้นะครับ
หักข้อต่อก็ต้องเอามีดเฉือนตัดเส้นเอ็นให้ขาดแล้วก็เลาะเอาเศษเนื้อเศษหนังที่
ไปครับ ละลายตัวออกให้หมดนะครับ
ออกให้หมดเสียก่อน ที่จะลำเลียงไปให้แผนกทำความสะอาด
ม้ากลับมาครับ
ล้างทำต่อไป
มาตั้ง ขบวนใหม่นะครับ
กุศลล้างป่าช้าอีกรายเผยว่า แกจะตระเวนนั่งรถโดยสารประจำทางไปตามต่างจังหวัดที่ทางมูลนิธิการกุศลหรือว่าทางวัดต่างๆมีการล้างป่าช้า แล้วแกก็จะไปช่วยกันทำหน้าที่
จังหวะต่อไปตาสีดำเดินนะครับ
แกเองแล้วแกทำได้
ม้าถอยมาตานี้นะครับ
อุ้มศพบ้างเอาศพหรือว่ากระดูกคนตาย
ฮิรันม้วนแผ่นดินนะครับ ม้วนกลับมานะครับ อ่าตำแหน่งนี้นะครับ
ให้กับการทำกุศล
เรือมาจับโคนนะครับ
อะไรก็ตาม
เรือมาจับโคนนะครับ
ได้ ดังนั้นถ้าเราตั้งใจมาช่วยกุศลแล้วอย่าไปยึดติดกับหน้าที่ที่จะทำอย่าว่าอย่างนั้น
จับโคนก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขึ้นขุนไปเรียบๆครับ
จะเสร็จ เพราะว่าศพคนตายที่ถูกฝังกลบไว้มีจำนวนมากเพราะฉะนั้นจะต้องนอนค้างคืนในสุสานหรือว่าป่าช้าที่เจ้าภาพ
สีดำแทงเบี้ยนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เราแทงโคนขึ้นไปเลยครับ ปักษาแหวกรังนะครับ แทงขึ้นไปเลยครับ
แกจะเจ็บป่วย
ถามว่าเรือจะไปไหนนะครับตำแหน่งนี้นะครับ
ตามตามอวัยวะของร่างกายซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนหลีกหนีไม่พ้น แกก็ยังฝืนสังขารของร่างกายมาช่วยงาน
ทีนี้เราจะเอาเรือนะครับสีขาวนะครับเอาเรือออกไปที่คลองชอช้างนะครับ อ่า
การที่แกได้มาช่วยงาน
ชอช้างนะครับ คุมคลองเรือไว้นะครับ
งานเสร็จกลับบ้านแล้วก็จะมีปาฏิหาริย์
อ่ะกินแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้ก็กินกันด้วยกันครับ ยอมเสียสองหนึ่งนะครับ
กระดูกจะค่อยๆหายไปโดย
หงายเหรอครับ ไม่กินด้วยครับ
ความแปลกพิสดาร
โหเจ้านี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
ข้อบนกระดูกนั้นจะเป็นเพราะกุศลที่แกได้ไปช่วยศพคนตายในสุสาน
เอาเรือไปจับที่ตำแหน่งเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับ
ตายแล้วท่านได้มาตอบแทนพระคุณบันดาลให้โรคของแกหาย นอกจากแกแล้วยังมีเพื่อนๆที่ไป
ก็ยังถือว่าสูสีกันอยู่นะครับม้าสู้เบี้ยหงายนะครับ
มักจะหายไปโดยไม่ต้องกินยา บางคนมีโชคลาภถูกหวยถูกเบอร์เป็นเงินก้อนใหญ่บางคนธุรกิจการค้าขาย
เขาจะกินเราไหมครับ
ไหลมาเทมา บางคนหน้าที่การงานดีขึ้นเงินเดือนขึ้นตำแหน่งสูง
ถ้าเบี้ยหงายสีดำนะครับกินอ้าวใช้ม้ากินนะครับเอาม้ากินไม่มีปัญหาครับเขากินเบี้ยริมอีกตัวหนึ่งนะครับไปครับเอาม้าขึ้นไปกันนะครับ
หยาดเหงื่อทรัพย์และจิตใจ
อ่ะเราจับกินเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับ
ได้รับสิ่ง
ลุกลุกเป็นหนึ่งทีได้ไหมครับ
กลับคืนมาหาทั้งที่ทุกคนได้
ลุกเป็นหนึ่งทีนะครับ
ป่าช้าไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลย
ลุกเป็นหนึ่งทีตกตาแปดนะครับ
แรงศรัทธาทั้งนั้นแต่ผลบุญที่ได้รับมหาศาลยิ่งใหญ กว่าซึ่งจะไปหาซื้อไม่ได้ นอกเสียจากเจ้าตัวจะต้องอุทิศตัวเองให้กับการกุศลเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์ได้
ลุกไปหนึ่งทีครับ
งานกุศลล้างป่าช้าแต่ละครั้ง
ให้ตกตาแปะไปก่อนนะครับ
มาสาร
อ่า ตำแหน่งนี้กินครับ
จะทำงานกุศลนี้ได้ เพราะว่าคนตายที่นอนสงบนิ่งอยู่ในโลงและถูกฝังอยู่ใต้ดินนั้นใครๆก็นึกคิดว่าเป็นผี ภาพที่เห็นนั้นจะติดตัวไปตลอดทำให้เกิดความกลัว หรือว่าบางศพของคนตายร่างกายยังเน่าเปื่อยไปบางส่วนส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวน ถ้าทนไม่ได้ถึงจะอ้วกแตกอ้วกแตนคายของเก่าในท้องออกมาก็อายทั้งคนและผี
เดินเรือมาต่อนะครับ โอ้ ตำแหน่งนี้เราไม่เอานะครับ
เข้มแข็งแล้วก็มีแต่ความบริสุทธิ์ทั้งกายและใจควบคู่กันไป จึงจะสามารถช่วยงานกุศลล้างป่าช้าได้
เดินเรือมาต่อกันได้ยังไงครับ
ประเสริฐผู้เล่าเรื่องนี้บอกว่ารู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองมีบาปหรือกรรมติดตัวอยู่
ขยับมาหนึ่งตานะครับ
ทำบุญล้างบาปและล้างกรรม
เพื่อจะเอาขุนขึ้นนะครับ
ตัวมาช่วยมูลนิธิการกุศลล้างป่าช้า คืนแรกที่นอนค้างแรมอยู่ในอาคารก็มีเพื่อนๆนอนอยู่ด้วยกันเป็นร้อยคน มันมีลางบอกเหตุช่วงที่แกกำลังอาบน้ำในห้องน้ำ อยู่ๆไฟนีออนที่อยู่บนเพดาน
มีจังหวะที่เราสามารถ ถอยม้ากลับมานะครับ มากินเบี้ยนะครับ
แต่ว่าห้องน้ำอื่นกลับไม่เป็นแล้วก็ยังมีเสียงเคาะผนังห้องน้ำดังติดต่อกันหลายครั้ง
เบี้ยมาในตำแหน่งนี้นะครับ
กลัวผีขึ้นมาเหมือนกันแต่กัดฟันข่มความกลัวผีไว้จนอาบน้ำเสร็จ
ขึ้นไปนะครับ
ออกจากห้องน้ำเห็นเงาตะคุ่มเป็นคนยืนอยู่ที่มุมที่ของห้องน้ำกลัวผีมากขึ้นไม่กล้าที่จะมองเงาตะคุ่มนั้นเอาแต่ก้มหน้ามองลงที่พื้นพอเงยหน้า
ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องออกแรงนะครับ เดินเบี้ยออกไปในตำแหน่งนี้นะครับ
น้ำมาวิ่งเพ่นหน้าพุ่งเข้าห้องเลยคืนนั้นแทบนอนไม่หลับที่โดนผีหลอก คุณประเสริฐไม่กล้า
เปิดลุกนะครับ
เป็นผีให้เพื่อนๆฟัง
ทำเป็นครับ
กลัวแต่
ขึ้นไปติดครับ
เก็บเอาไว้ในใจมาจนพบคนที่ดูแลสุสาน ได้เล่าเรื่องเห็นผีให้แกฟังนั่นแหละแกเต้นผางไม่พอใจที่ผีในสุสานกล้าอวดดีมาหลอกผู้ที่มาช่วยกัน
เบี้ยไงจะไปไหนครับเนี่ย
จับแขนคุณประเสริฐลากไปตามหลุมศพคนตายที่เรียงรายอยู่เต็มไปหมดในสุสาน แกพูดเบาๆเหมือนกับต้องการให้
ไล่เรือนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ
ได้ยิน อย่าให้
ไล่เรือของเรานะครับ
บังอาจไปหลอก ถ้าไม่งั้นแล้วจะจัดการลงโทษไม่ให้ไปผุดไปเกิดทีเดียว คนดูแลสุสานก็บอกคุณประเสริฐว่าที่แกพูดนี่เป็นการข่มขู่ไม่ให้วิญญาณคนตายออกมาอาละวาด พวกมันเป็นผีไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวเอาซะเลย
ขยับไปหนึ่งตานะครับ
ในสภาพอะไรแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอาละวาดหลอกคนใจบุญ ที่จะมาช่วยงานล้างป่าช้า จากนั้นแกก็พาคุณประเสริฐกลับไปทำงานตามเดิม ได้ผลปรากฏว่าคืนต่อต่อมา คุณประเสริฐไม่เคยเห็นเงาตะคุ่มหรือว่าโดนผีหลอกอีกเลยจนกระทั่งถึงวันกลับบ้าน แล้วก็น่าแปลกมาก เมื่อมาถึงบ้านคุณประเสริฐจึงได้กลิ่นเหม็นอับๆเหมือนกลิ่นที่อยู่ในป่าช้าลอยตลบอบอวนไปทั่วก่อนที่แกจะเดินเข้าบ้าน แล้วกลิ่นประหลาดนั้นก็จางหายไปเมื่อแกเดินเข้า
โยกเรือขึ้นไปนะครับ
เพราะว่า
เอาขุนกลางขึ้นไปครับ
วิญญาณ ที่ป่าช้าตามมาส่งถึงบ้าน เมื่อเห็นว่าคุณประเสริฐปลอดภัยดีแล้วพวกเขาก็เดินทางกลับป่าช้า ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่คุณประเสริฐเล่าให้ฟัง แกบอกว่าคนโบราณพูดไว้ ว่าทำบุญนะย่อมได้แรงบุญ ส่วนทำกรรมก็จะต้องได้แรงกรรมเป็นการตอบแทนเหมือนกันละครับ
ต่อต่อไปนะครับ สีดำเดินนะครับ เดินเบี้ยเข้ามานะครับ
ฟัง
อืม จะเอาเรือมาลุกเรานะครับ
ประมาณสักเจ็ดสิบกิโลเมตรบนเส้นทางที่มุ่งหน้าผ่านธรรมราช
เดินขุนหลบครับ
เขาเรียกหมู่บ้านทับสวาย อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เวลานั้นผู้คนต่างตกอยู่ในความหวาดกลัวเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับลูกหลานของตัวซึ่งกำลัง ศึกษาอยู่ในโรงเรียนบ้านทับสวาย แล้วก็มีอาการคล้ายๆ
เดินม้ามากันในตำแหน่งนี้นะครับ
แรก ชื่อเด็กหญิงสายชน นามสกุลลุงไทยสงนักเรียนชั้นป สาม อยู่ๆก็หวีดร้องขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุจนเพื่อนๆนักเรียนแตกฮือกระจายด้วยความตกใจ จากนั้นเด็กหญิงคนที่ว่านี่ก็วิ่งไปใต้ต้นไม้ขนาดย่อมต้นหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ห่างออกไปชายป่าริมสนามหน้าโรงเรียน
ไปครับ
ก่อนที่จะเป็นลมหมดสติไป
ไงก็กินเบี้ยตัวนี้ก่อนนะครับ
คุณมาก็เล่าให้ครูและเพื่อนนักเรียนด้วยกันฟังว่า ขณะที่กำลังนั่งเรียนอยู่นั่นเองเธอเห็นผีที่หน้าต่าง
เดินเรือมาต่อนะครับ
ร่างสูงใหญ่สวมชุดดำแล้วก็มี รอยสักอีกไปทั้งตัว แล้วหลังจากวันนั้น วันต่อๆมาก็เกิดเหตุการณ์เดียวกับนักเรียนคนอื่นๆในโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งล้วนแล้วจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวนั้น เป็นเพราะมองเห็นผีจึงหมดสติถูกวิญญาณ
ไม่เอานะครับอืม
โดยไม่รู้สึก
ถ้ากินเลยนะครับ
จากสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้เหล่านี้เอง ก็เลยทำให้เรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่ากันต่อๆกันไปจนกระทั่งหลายคนได้ขนานนามโรงเรียนแห่งนี้ว่า โรงเรียนผีสิง เรื่องนี้จะเท็จจริงแค่ไหนไม่มีใครทราบได้
เราไม่เอานะครับ
ครับ
ไปต่อครับ
ที่จึงกลายมา
กินเบี้ยตัวนี้นะครับ
เป็นปัญหาคาใจของทุกคนว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาในหมู่บ้าน
ถ้าแลกเรือแล้วโอกาสเสมอมันสูงครับ
จังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ ที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเด็กถูกผีสิงก็เพราะว่ามันไม่ใช่เด็ก
อ่า เดิน มามาในตำแหน่งนี้นะเรือมาตำแหน่งนี้นะครับ
แล้วก็ทุกคนก็เห็นสิ่งที่เหมือนเหมือนกันก่อนที่จะเป็นลมหมดสติไปทั้งนั้น คนที่เล่าเรื่องนี้ชื่อคุณอดุลบอกว่าเข้าไปสังเกตการณ์อยู่บนกองสการก็เกิด
ยังไงก็ต้องขังไว้ก่อนนะครับ
และจะเกิดอันตรายกับเด็ก กลัวว่าถ้าเด็กเกิดเป็นลม
สีดำนะครับ เป็นฝ่ายเป็นตัวเป็นรองนะครับ ก็ต้องดิ้นสุดตัวนะครับ เหมือนเรานะครับ ถ้าเราเป็นรองเราก็ต้องดิ้นสุดตัวนะครับ เพื่อ หาทางที่จะเสมอให้ได้นะครับ
แต่ชาวบ้านเชื่อกันว่าลูก
ขุนดำก็คงต้องหนีแล้วครับ
นายประกอบ
หนีก็ไม่มีปัญหานะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ
เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน
ได้จังหวะทีลุกหนึ่งทีนะครับ
กล่าวถึงสาเหตุความเชื่อที่ต่อเนื่อง
มาเข้าจังหวะให้ลุกนะครับ
เป็นเพราะคุณครูใหญ่โรงเรียนทับสวายทำผิดที่ โดยการใช้รถเข้าไปไถที่ถางป่าหน้าโรงเรียนซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่อาศัยของผีป่าเจ้าที่เจ้าทาง
จังหวะนี้เดินขุนเข้าไปนะครับ
ไร้ที่อาศัยต้องออกมาอาละวาดเข้าสิงนักเรียนที่กำลังมีเคราะห์เขาบอกว่า
จะโดนลอดคอม้าแล้วนะครับ
คนพระมาจากกาฬสินธุ์
เห็นไหมครับ เรือสามารถมารุกขุนที่หน้าขุนนะครับ ขุนดำนะครับ ที่ตำแหน่งงองงูเจ็ดนะครับ ดัง ดังนั้นสีดำต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้นะครับ
แทน
จะทำเยี่ยงไรดีนะครับ
อะไร ร่างทรงเขาบอกว่ามันไม่เชื่อ มันเอารถไปไถป่าไม้ รถมันเหยียบเขาก็ตาย นายประกอบ เล่าว่ารถไถดินที่เข้าไปทำสนาม
ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ
ยานลูกเจ้าที่
กดซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ
พวกลูกงู
ฝากติดตามด้วยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ
พอใจ ต้องการที่จะได้วิญญาณเด็กในหมู่บ้านไปเพื่อเป็นการแก้แค้น พวกชาวบ้าน
โปรดชมด้วยความบันเทิงนะครับ อ่า ตำแหน่งนี้ครับ ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนเดิมนะครับ เราก็เอาเรือกินไปเหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ
มีอะไรที่พวกชาวบ้านพอจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ก็บอกมา
เอาเรือมาต่อนะครับ จังหวะนี้เราเอาเรือลุกนะครับ ต้องเอาเรือปิดนะครับ เรือปิดแล้วก็เอาเรือลุก เอาเรือกินลุกจนนะครับ
ครับรถมันไถไปหมดแล้ว ต้นมงต้นไม้หมดเกลี้ยง
ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งสุดท้ายนะครับ จำเป็นต้องปิดแล้วก็ลุกจนนะครับ
สารขึ้นมา
ฝากขอบพระคุณนะครับ
จนวิญญาณ
เอฟ ซีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ
ใส่ไว้ในศาลแทน
พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ
อาการของเด็กก็ยังไม่
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
กลับเริ่มจะ รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ